สปายพ่ออย่างนั้นหมายถึงชื่อแอปสปายอะไร
ก็ปิดหน้าจอไง พักหน้าจออยู่ได้ไหม อ่า มึงต้องพักหน้าจอไอ้เหี้ยกูรู้
พักพ่อมึงดิ อีบังออน
เดี๋ยวมาที่หน้ากูเอาไปไม่ได้ มันถ่ายที่ไหน
เออ
ไรสาระ